ในระยะแรกๆเนี่ยเราเราเหมือนมีศาสนาคริสต์ครับเราเราไม่ได้รู้จักพระเจ้าที่แท้จริงครับผม เราก็เจอแต่ปัญหาเจอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตนะครับ แต่เราเหมือนสู้ด้วยตัวเราเองเราไม่สามารถพึ่งพาความรอบรู้ของเราเราก็พูดได้ง่ายว่า เราเองเหมือนทำได้แต่ไปไม่รอดครับ เราหันกลับมาหาพระองค์และวางใจในพระองค์ เรารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นว่า เวลาเราเจอปัญหาเวลาเราเจอภาระต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรารู้สึกว่า เรามี ความรอดเรามีทางออกเรามีอีก บุคคลหนึ่งเรามีพระเจ้าอีกองค์หนึ่งที่คอยเป็นกำลังใจหนุนใจช่วยเหลือเรา ในสิ่งที่เราเจอครับ
สวัสดีคุณอาเทวันศรีนวลนะคะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการที่จะมาบอกเล่าคำพยานนะคะเมื่อพูดถึงอาเทวันเนี่ยเราก็จะเห็นภาพในการเป็นผู้นำรับใช้ในกลุ่มเซลล์ต่างๆแต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นของการมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยเป็นยังไงคะ
ครับ ครับในจุดของเริ่มต้นที่เรามารู้จักพระเจ้านะครับต้นกำเนิดจริงๆเนี่ยเรา พ่อแม่ของเราเนี่ยเป็นคริสเตียนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในระยะแรกๆเนี่ยเราเราเหมือนมีศาสนาคริสต์ครับเราเราไม่ได้รู้จักพระเจ้าที่แท้จริงครับผม พอเรามารู้จักพระเจ้า จริงๆก็ต่อเมื่อ หลายๆสิ่งมันเริ่ม เกิดรุมเร้าเข้ามาเราถึงได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่าน ผ่านสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วชีวิตก่อนที่จะรับเชื่อในพระเยซูกับชีวิตที่หลังรับเชื่อในพระเยซูแล้วเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างคะอา
ก็ในส่วนของที่เราครั้งแรกที่ ที่เราเชื่อในในพระเจ้านะครับ สิ่งที่เราสิ่งที่เราได้รับก็คือ ก่อนที่เราจะเชื่อพระเจ้าเนี่ยนะครับก็คือชีวิตที่ ก็เหมือนบุคคลทั่วไปนะครับแต่เพียงแต่ว่าอ่ามันมีหลายสิ่งอย่างที่ที่ทำให้เรานั้นต้องฉุกคิดนะครับว่า ชีวิตเราที่ มีพระเจ้าเหมือนกับไม่มีพระเจ้าครับมันเป็นมันเป็นชีวิตที่ เราก็เจอแต่ปัญหาเจอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตนะครับ แต่เราเหมือนสู้ด้วยตัวเราเองเราไม่สามารถพึ่งพาความรอบรู้ของเราเราก็พูดได้ง่ายว่า เราเองเหมือนทำได้แต่ไปไม่รอดครับ แต่พอเรามาเชื่อในพระเจ้า เราหันกลับมาหาพระองค์และวางใจในพระองค์ เรารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นว่า เวลาเราเจอปัญหา เวลาเราเจอภาระต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรารู้สึกว่า เรามี ความรอด เรามีทางออก เรามีอีก บุคคลหนึ่ง เรามีพระเจ้าอีกองค์หนึ่งที่คอยเป็นกำลังใจหนุนใจช่วยเหลือเรา ในสิ่งที่เราเจอครับ
ค่ะ ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปนะคะว่าเมื่อพูดถึงอาเทวันเนี่ยเราก็จะเห็นอาอยู่ในบทบาทของผู้นำใช่ไหมคะอารู้สึกอย่างไรบ้างคะกับการที่ต้องมาอยู่ในบทบาทของการเป็นผู้นำไม่ว่าจะนำกลุ่มเซลล์ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายหรือหัวหน้ากลุ่มรู้สึกอย่างไรบ้างแล้วก็เตรียมตัวยังไงเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนหนึ่งนะครับเราต้องต้องขอบคุณพระเจ้านะครับที่ที่บทบาทนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ เราอยากจะได้นะครับแต่ว่าบทบาทที่เราได้รับอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นบทบาทที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้เรานะครับว่าให้เราได้รับใช้พระองค์นะครับในการเตรียมตัวที่เราจะรับใช้พระเจ้านะครับเราต้องมีเป้าหมายครับ เราต้องมีเป้าหมายว่า ถ้าเราจะรับใช้พระเจ้าเนี่ยเรารับใช้พระเจ้า ด้วยเหตุเนี้ยเพราะอะไร นะครับสิ่งที่สิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยเราทำเพื่ออะไรนะครับแต่ก็อยากบอกว่าการที่มาเป็นผู้นำนะครับ มัน มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นภาระนะครับแต่มันเป็นภาระใจของเราที่ ที่เราเป็นผู้นำเนี่ยนะครับเรามีใจนะครับที่อยากหนึ่งก็คืออยากตอบแทนพระคุณความรักของพระเจ้าที่พระองค์ให้กับเรา อย่างที่สองก็คือเราอยากเห็นผู้คนอีกมากมายครับที่ ที่เขายังตกอยู่ในอ่า ความบาปตกอยู่ในความลำบากยากเข็ญ ในความเหน็ดเหนื่อยในความสิ้นหวังในการท้อแท้ต่างๆครับ เมื่อ เมื่อเราเห็นแบบนี้ ผมเองได้ ได้มีส่วนทำให้พี่น้องหลายๆคนนะครับบางครอบครัว อ่าครอบครัวแตกหักนะครับบางครอบครัวแตกหักบางครอบครัว ลูกติดยาเสพติด อ่าติดคุกบ้างนะครับ อ่ามีการหย่าร้างกันเกิดขึ้นในครอบครัวนะครับเมื่อเราเมื่อเราเห็นในฐานะที่เราเป็นผู้นำคนหนึ่งนะครับ เราได้เห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น พระเจ้าก็บอกให้เราเข้าไปนะครับเข้าไปหาคนเหล่านี้นำความรักขององค์พระเยซูคริสต์นะครับเข้าไปสู่ครอบครัวของเขานะครับ ก็เราก็ได้เห็นถึงถึงสิ่งที่พระเจ้าทำใน ในชีวิตของพี่น้องเหล่านี้จากที่ครอบครัวของเขานั้น แตกระแหงนะครับลูกเต้าติดยาเสพติดเราก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นไม่ไม่เสียเปล่า เพราะว่าองค์พระเยซูคริสต์ได้รับรองสิ่งที่เราได้นำได้พาผู้คนเหล่านั้นนะครับเข้าเข้ามาหาพระเจ้า หลายครอบครัวที่ได้ความรักกลับคืนนะครับ จากที่ครอบครัวแตกแยกก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะครับ จากที่ได้สูญเสียลูกที่ตกไปเป็นทาสยาเสพติดเขาก็กลับมาครับ กลับมา อ่าเป็นความอบอุ่น เป็นความสุขใจของพ่อแม่ครับ สิ่งจริงสิ่งที่เราได้ทำครับ
ต้องขอบคุณอาเทวันมากนะคะสำหรับมาเป็นแขกรับเชิญ อี พี แรกของเรานะคะ อี พี หน้านะคะจะเป็นใครนะคะที่จะมาร่วมแชร์พระพรฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ